โอเคครับ เรามาต่อกัน คราวนี้นะครับพี่เราจะหา ค่าแก้ แล้วก็การหาค่าพิกัดฉากต่อไปนะครับ ก็คือหาช่องเนี้ยสองช่องเนี้ย เราจะหาอย่างไรมา ตามมานะครับ แล้วเราจะตรวจสอบชั้นงานด้วยนะครับ ว่าชั้นงานของไอ ค่า accuracy ของเราเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านนะครับพี่ การตรวจสอบการเข้าบรรจบความคลาดเคลื่อนของระยะด้วยอะไรด้วยนะครับมา ก็คือหาช่องเนี้ย อ่ะผมแนะนำ ไอช่องเนี้ยพี่เขียนเหมือนข้างบนเลยกันพี่ลืม ก็คือ ระยะ คูณด้วย ไซน์ azimuth โอเคไหมครับ ค่า departure เนี่ย ระยะคูณด้วยไซน์ azimuth และ ก็คือระยะเหมือนเดิมระยะคูณด้วย cos azimuth ยังไงอ่ะ คิดยังไงอ่ะ ก็คือพี่ดูนะครับ เดี๋ยวผมมาชี้พาพี่นำไป ก็คือในช่องนี้พี่เราจะใช้ช่องนี้นะครับคำนวณออกมา 1 2 3 3 ช่องนี้ 1 2 3 เราจะได้ค่าพิกัด 1 2 1 2 โอเคไหมครับ มาเราจะคำนวณกัน พี่ทำตามตารางผมเลย เลยครับ ก็คือพี่เอาระยะ 259.658 คูณด้วยฟังก์ชัน sin นะครับ sin ตรีโกณมิติ sin แล้วตามด้วยมุม 31 องศา 38 ฟิลิปดา 38 ลิปดา 35 ฟิลิปดา enter ครับพี่ ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่ครับ ผมคำนวณออกมาได้ บวก 136.223 พี่ดูเครื่องหมายด้านหน้าด้วยนะครับ ว่าค่ามุมเป็นบวกหรือเป็นลบ พี่นำมาใส่ด้วย เหมือนเดิมเลยครับ ต่อไป ระยะ ไซน์ azimuth มาเท่าไหร่พี่ ผมคำนวณมาได้ 306.498 ต่อนะครับ เหมือนเดิมเลยช่องนี้ 270 โอเค คำนวณแป๊บนึงครับ ผมได้มา 90.805 โอเค ต่อไปนะครับ เราไปหาค่า lat นะครับ ค่า lat ค่า cos โอเค ก็คือเปลี่ยนจาก sin เมื่อกี้ครับ เป็น cos ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด คำนวณเลยครับ ออกมา ช่องนี้ผมได้ 221.005 ขออภัยครับพี่ขออภัยครับขออภัยกดผิด 055 ครับ ต่อนะครับลบ 68.027 ครับ ต่อไปครับ ลบ 255.069 โอเค เมื่อเราได้มาแล้วนะครับพี่เห็นใช่ไหมครับเครื่องหมายเราจะใส่ทุกอย่างเหมือนกันหมด โอเคครับ คราวนี้ เราจะมาหา ค่าความคลาดเคลื่อนของการบรรจบหมุดระยะนะครับว่าเป็นอย่างไรและก็หาค่า แล้วก็หาค่านี้ด้วยครับค่าความละเอียดของการรังวัดในครั้งนี้ดูจากไหนครับโดยเอามาจากนี่ครับพี่ sum นี้เลยครับ เหมือนเดิมเหมือนเรา sum ระยะครับ sum เหมือน sum ระยะครับจดไว้ด้านล่างก็คือเดี๋ยวผมจะทำ ช่องรวมไว้นะครับก็เช่นตอนนี้นะครับ sum d depth departure นะครับเท่าไหร่ ผมคำนวณมาตัวนี้ ตามเครื่องหมายเลยนะครับ ตามเครื่องหมายมาเท่าไหร่ผมได้533 จุด ขออภัยครับจดตัวใหญ่เกิน 533.526 โอเค นะครับจดไว้ ช่องนี้เหมือนกันครับ sum depth sum lat นะครับ พี่เข้าใจนะครับ sum ตัวนี้ออกมาได้ตามเครื่องหมายนะครับพี่ตามเครื่องหมาย ผมได้เป็นลบ102.041โอเคครับ sum มาเรียบร้อยแล้ว นะครับ sum ตัวนี้มา แล้วคราวนี้ จะหาค่าเคลื่อนได้อย่างไรล่ะ ก็เราต้องมีค่า fix นะครับค่า fix เรามาจากไหน ค่า fix เรามาจากนี่ นะครับ เอาตัวล่างครับพี่ลบตัวบน พิกัด ที่เข้าบรรจบ เรามาจาก AB ใช่ไหมครับแต่เราวัดมุม 1 2 มาคราวนี้ระยะ A ไป X เนี่ยมันต้องเท่ากันนะครับก็เหมือนกันก็คือเอา นะครับพิกัด x เนี่ยลบข้างบน นะครับ ex nx ลบข้างบนนี่ครับ จะได้2ช่องนี้ออกมา นี่ครับก็คือเป็นตัวฟิก ผมลบออกมาได้นะครับพี่ตัวนี้เมื่อกี้ลบมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาตัว521ลบกับข้างบน จะได้ 533.526 โอเค ตรงนี้อีก 903 ลบข้างบน เท่าไหร่ ผมได้เป็นลบ 102.029 โอเค คราวนี้เรามาหาค่า error นะครับ error ว่าโค้ด โอเค มาลบกันนะครับ พี่สังเกตไหมโห นี่คือ 0 ไม่มีความคลาดเคลื่อน แต่ด้าน lat นะครับ เท่าไหร่ ตามเครื่องหมายเลยครับลบ102ลบด้วย ลบ102.2029ผมคิดมาได้ลบ 0.012 โอเค นะครับ เมื่อได้ค่าตามนี้นะครับพี่ ได้ค่าตามนี้ โอเค พี่สังเกตไหม เหมือนกับอะไรไหมพี่ ดูนะครับ ค่าผลรวมมุม พี่สังเกตเครื่องหมายไหมครับ เป็นบวก คราวนี้เป็นลบ เป็นลบ แสดงว่า ของเรายังขาดหรือยังเกิน นะครับ ก็คือค่าแก้เครื่องหมายต้องตรงกันข้ามครับ ตรงนี้เป็นบวกเป็นลบแล้วนะครับ เครื่องหมายตรงข้ามต้องเป็นคือบวก ต้องนำไปบวกนะครับ จดไว้ก่อนเลยพี่ จดไว้ก่อนเลยนะครับ ก็คือข้างบนเนี่ย ค่าแก้ช่องนี้ต้องเป็นบวกแน่นอน นะครับ เป็นบวกแน่นอน บวกเข้าไปเพื่อ ให้ค่าออกมาเท่ากัน มันยังขาดอยู่ เราต้องบวกเข้าไปพี่ ให้มันค่าได้เท่ากัน เพราะค่าฟิกมันมากกว่า นะครับ ต้องเพิ่มในค่าที่เราคำนวณออกมา ให้มันเท่ากันเพื่อจะได้เป็น0นะครับ คิดยังไงต่อนะครับ ก็คือ